สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับเพื่อนๆยังอยู่ในคอนเทนต์ของ การอย่าบอกว่าการทดลองเลยนะ ผมจะทดสอบว่าเครื่องตัวท็อปของแต่ละรุ่นเนี่ยมันกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ EP นี้เป็นคิวของเจ้า DAF นะฮะ XD นะที่เป็นรถใหม่เข้ามาเมื่อ ปีที่แล้วหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ ปีที่แล้วหรือ ต้นปีนี้เนี่ยนะฮะ โดย เครื่องตัวนี้ของเขาจะเป็น 450 แรงม้านะครับ ผมขอเปลี่ยนกติกานิดหน่อยนะฮะจาก EP แรกที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ผมจะ test ทุกรุ่นนะ แต่ว่า ในยี่ห้อเดียวกันถ้ารหัสเหมือนกันผมขอไม่ test แล้วกันนะฮะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง EP แรกผม test เจ้า DAF XG พัดไปใช่ไหมแล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นDAF XF ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นหน้าเก่าอะฮะตัวนั้นนะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมมาเป็นหน้านี้นะฮะ นะตัวนั้นรหัสเครื่องเดียวกันนะฮะ รหัสเครื่องเดียวกัน ผมก็ ไม่ test แล้วกันนะฮะ มันซ้ำกับเจ้าตัว DAF ตัวใหม่เนาะ เครื่องตัวเดียวกันเลยฮะรหัสเดียวกันเลยเนาะ ผมก็เลยมา test เจ้า XD เลยนะฮะ โดยเจ้า XD เนี่ยรหัสเครื่องมัน ไม่ซ้ำกับ 2 รุ่นนั้นนะฮะ เดี๋ยวไงรหัสเครื่องผมเขียนไว้ใน description นะ ผมจำไม่ได้ว่ามัน DX หรือ MX หรืออะไรเนี่ย 11 ตัวนั้นจะเป็น 13 รหัส 11 กับ 13 นะฮะ นะถ้าจำผิดขออภัยนะเพื่อนๆอุตส่าห์ท่องมาแล้วนะเนี่ย <laughs> ก่อนขึ้นคลิปผมท่องมาเรียบร้อยแล้วนะ พอมาขึ้นคลิปก็ยังลืมเนี่ยนี่อายุเยอะแล้วนะขออภัยด้วยนะ <laughs> ขี้ลืม นะครับ ก็ condition ก็อาจจะแตกต่างจาก เจ้า DAF ตัว XD ไม่ใช่ครับ XG พัดนิดหนึ่ง ตัวนั้นเครื่อง 530 ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ 450 แต่ว่าตัวเนี้ยพอดีงานที่ผมจะวิ่งไปอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆใน EP แรกเนาะ ผมจะวิ่งจากวาซอไปที่โพนาสนะฮะ นี่นะ มันออกเสียงไงเดี๋ยวผมขอไปทำการบ้านอีกทีแล้วกันนะ ฮะ ระยะทาง 233 กิโลนะ คือวิ่งเส้นทางเดียวกันเลย แต่ว่า น้ำหนักงานตอนเนี้ยมัน 24 ตัน ซึ่งคลิปแรกผม 20 ตัน ผมก็บอกเพื่อนๆด้วยว่าผมจะรับไม่เกิน 22 แต่ว่า งานมันน้อยฮะ ระยะทางมันสั้นด้วยเมืองผมลืมด้วยผมเลือก เมืองตั้งแต่แรกอะงานมีแค่ 3 บริษัท เพราะฉะนั้นงานมันก็จะน้อยเนี่ย วันนี้ก็โชคดีเข้ามาเจอ 24 ตัน ก็ไม่เป็นไรฮะ แบกนิดหน่อย แบกกว่า 4 ตัน แต่ว่า ถ้าอัตราการกินน้ำมันสรุปแล้ว มันกินมากกว่าก็ถือว่ามันใกล้เคียงกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะว่าตัวเนี้ยเครื่องแค่450แรงด้วยนะ450แรงนะฮะแต่เกียร์ตัวเดียวกันนะฮะ12 speed เฟืองท้าย 3.08 นะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นน้ำมันนะเป็นน้ำมันเนาะหนัก24ตันก็234กิโลระยะทางเท่ากันนะครับเท่ากับ EP แรกเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลาเปิดคลิปไปนานกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขอขยับกล้องพวงมาลัยนิดนึงนะเพื่อนๆ โอเคครับไป ออกเดินทางกันดีกว่าฮะ ผมอย่างที่บอกผมบอกเพื่อนๆนะว่า ผมจะไม่ เปลี่ยนเกียร์นะฮะไม่เปลี่ยนเกียร์ช่วยนะ จากเหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็คุมพวงมาลัยแล้วก็ถ้าช่วงไหนที่เป็นทาง ตรงหรือว่าทางที่มันวิ่ง ยาวๆผมก็จะใช้ cruise control นะ ตอนแรกผมกะว่าถ้าเข้ามาไม่มีงานนี่ผมก็จะ หางานที่มันวิ่งเป็นทางผ่านไปนะ และน้ำหนักใกล้เคียงกันนะแล้วก็ ใช้ดูจาก ที่แดชบอร์ดเอา นะฮะเพราะระยะทางเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าออกจากเมืองนี้ไปถึง โพสนานนะ234กิโลแน่นอน ไม่ต่างกันเยอะนะ <coughs> แล้วพอไปถึงตรงนั้นผมก็ดูอัตราการใช้น้ำมัน แล้วก็เอากิโลที่วิ่งมาหารไปเลยครับจบ ได้เหมือนกัน แต่เอิญมันมีงานแต่มันหนักกว่านิดนึงฮะ ก็ไม่มีปัญหาใกล้เคียงกัน ไม่ได้เกินไม่ได้เยอะนะฮะให้ประมาณสัก4ตัน แต่ผมชอบหัวนี่นะมันปุกลุกกระทัดรัดเดีย อันนี้ผมซื้อหัวตัวท็อปมาเลยนะโอ้โหเบรกหัวทิ่มเลย <laughs> เราแย่ออกไปนะฮะอันนี้เขาเบรกให้เราไหมเนี่ย โอเคเบรกฮะ ระหว่างอัดถ้ามีเสียงผม ไอเข้าไมค์ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะเพิ่งหายจากอาการไข้มานะ ยังระคายคออยู่นิดหน่อยอะ ระหว่างคลิปผมอาจจะไม่ได้พากเยอะนะเพื่อนๆ แต่ว่ายิ่งพูดคอมันยิ่งแห้งนะ <laughs> มันก็จะไอบ่อย ตัวนี้ก็เป็น 4x2 เหมือนกันนะเพื่อนๆ ผมจะเทส หัวรถที่เป็น 4x2 เท่านั้นนะ แต่ผมชอบตัวนี้นะฮะ ผมว่าเกียร์มันกระชับดีอะไอ้เครื่องรอบเครื่อง torque มันดีอยู่ฮะ เหยียบอัตราเร่งมันดีนะ นี่เคยโดนรวบไปแล้วทีนึงต้องเบาหน่อย โอ้นี่ผมลืมนะเนี่ยผมว่าจะนอนก่อนออกเดินทาง เพราะว่าตอนนี้มัน6 โมงฮะ แต่ไม่เป็นไรมันใช้เวลาไม่เยอะนะประมาณ3 ชั่วโมงก็ถึงละ ก็ไม่น่าจะไม่มืดมากครับเพื่อนๆลืมฮะรีบขึ้นคลิป โอเค ไปตรงนี้จากนี่ไปถึง ปลายทางจะมีด่านเก็บเงินทั้งหมด4ด่านนะเพื่อนๆก็ยุติธรรมนะฮะ มีการชะลอมีการเบรก สภาพถนนเหมือนกันเดะฮะ เพราะฉะนั้น condition ของสภาพถนนจะไม่ต่างกันนะเพื่อนๆทุกรุ่นที่ผมทดลองผมจะวิ่งเส้นนี้อย่างเดียวนะฮะจะไม่วิ่งเส้นอื่นเลยนะถ้าไม่มีงานจริงๆผมจะรับงานที่ผ่าน แล้วก็ ไปเข้าบริษัทอะไรก็ได้ฮะที่เมืองนั้นให้มันได้ระยะทาง234กิโลนะ แล้วก็เอา ดูว่าดูที่แดชบอร์ดเราแทนนะว่าเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ น่าจะตรงกันนะน่าจะตรงกัน เมื่อกี้ผมก็ลืมลองเซตดูนะ ว่ามันใช้น้ำมันไปเท่าไหร่อัตราสิ้นเปลือง เนี่ยอัตราเร่งดีนะเพื่อนๆคันนี้ ชอบเลย รู้สึกว่าดีกว่าเจ้า XG Plus อีกนะเนี่ยแป๊บเดียว80แล้ว24 ตัน รถลอยเร็วมาก ผมว่ามีสิทธิ์ประหยัดน้ำมันกว่านะ XG Plus ทำได้ 2.5 2.5 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวต้องไปดูนิดนึงนะ 2.5 ลิตรต่อกิโลนะ อันนี้มันขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูที่หน้าปัดเนี่ย Total อ๋อนี่ก็มีบอกนี่ไง Total Fuel 15 ลิตร ใช้ไปแล้ว 15 ลิตร ตอนนี้ Average 2.7 นะ มี Average Fuel Consumption บอกอยู่ <coughs> อันนี้ขึ้น 2.8 แล้วนะ ไปเลนนี้แล้วกันนะฮะ โอ้คันหลังมาแซงเราแล้ว เรากะผิดนะว่ากะว่าเลนนี้เร็วกว่านะฮะ ไม่เป็นไรฮะเราไม่รีบ โอ้ มี คันขวาเราออกตัวไปก่อนนะฮะ อยู่เลนนี้ก็ไม่ค่อยดีนะต้องระวังรถสองเลนเลย เลนขวาเข้าเลนซ้ายมา ทางตรง ผมไม่ได้จดเป็นแมนนวลไว้ซะด้วยนะเพื่อนๆ แล้วผมใส่ไว้ในตอนนี้ผมพอ ตอนลงคลิปผมใส่ไว้ใน description นะฮะว่า แต่ละรุ่นใช้น้ำมันเท่าไหร่นะฮะ ระยะทางเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ นะฮะรหัสเครื่องอะไร เครื่องกี่แรงม้าใส่ไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ average Fuel Consumption เท่าไหร่ ใส่ไว้หมดเลยครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ในใต้คลิปเลยนะฮะ description ใต้คลิปนะ ตอนคลิปรุ่นสุดท้ายที่ผมทดลองผมก็จะมา สรุป ให้ฟังท้ายคลิปนะ ว่ารุ่นไหน กินน้ำมันที่สุดนะเพื่อนๆก็ ทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆไม่ต้องเป็นข้อถกเถียงหรือดราม่ากันนะ <laughs> ทำเพื่อความบันเทิงนะฮะ ผมอยากรู้นะฮะ เผื่อ เพื่อนๆอยากรู้แล้ว <coughs> ไม่ได้เทสนะเดี๋ยวผมเทสให้นะฮะ เฮ้ยเราอยู่เลนนี้ดีกว่า ระวังทางขวาอย่างเดียวนะ อันนี้ผมซื้อตัวท็อปมาเลยนะเพื่อนๆนี่ซื้อป้ายแดงมาเลยนะครับทุกรุ่นที่ผมทดลองนี่ซื้อป้ายแดงมาเลยนะ โปรไฟล์นี้เอาไว้ทดลองอย่างเดียวอะ <laughs> ซื้อป้ายแดงมาเลยครับหัวแล้วก็ไม่ได้แต่งอะไรเลย ซื้อมาขับเลยฮะล้อเลอะเดิมหมดเลยนะ แล้วรอบ คันนี้นี่ลากยาวใช้ได้เลยนะ ตอนนี้อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ 2.4 ลิตรนะเพื่อนๆ ใช้ตั้งแต่ออกเดินทางมาใช้ไป 49 ลิตรแล้ว 2.4 ลิตร 2.4 กิโลเมตรต่อลิตรขออภัยฮะ 2.4 กิโลเมตรต่อลิตรถ้าดูจากนี้ก็ใกล้เคียง กับเจ้า DAF XG เนี่ย เหลืออีก100 กิโลเมตรครับปลายทาง ขับแบบมีกล้องแทนกระจกมองข้างมันก็ดีเหมือนกันนะ สว่างดีอะ มันสว่างอย่างเดียวมันไม่ได้มืดตามแสงข้างนอกนะ จะเช้าจะมืดก็สว่างนะฮะ <laughs> เห็นชัดดี แสงข้างนอกเป็นสีแดงแล้วเห็นไหมเพื่อนๆในกล้องยังสว่างอยู่เหมือนกลางวันเลย เนี่ยหัวมันสั้นดีนะเพื่อนๆดูดิ สั้นกว่าเจ้า XG นะ XG Plus นะ สั้นดีอะ นี่ขึ้นมา 2.6 นะฮะ 2.7 แล้ว ผมเชื่อถ้าวิ่งยาวๆ ถ้าไม่จอดจ่ายตังค์นี่ เห็นเลข 3 นะ อันนี้มันช่วงจอดจ่ายตังค์ ก็จอดออกตัวก็กินน้ำมันอยู่แล้วนะ ยิ่งน้ำหนักเยอะด้วย เอา ผมว่าผมเปิดไฟหน้าเลยนี่หว่าทำไมผมถึงโดนอีกอะ ผมไม่ได้ตั้ง auto ไว้แน่เลยโดนปรับอีกแล้วฮะไม่ได้เปิดไฟหน้าเพื่อนๆปกติผมจะตั้ง auto ไว้นะโปรไฟล์ใส่โปรไฟล์นี้ไม่ได้ตั้งนะ มันเปิดแต่ไฟหรี่เมื่อกี้ผมเปิดไฟหรี่ไป step นึงไง ถ้าเราตั้ง auto อะไร auto headlight ไว้นะมันจะ <coughs> เปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะ โปรไฟล์นี้น่าจะไม่ได้ตั้งนะโปรไฟล์นี้เล่น มานานแล้วฮะ มีอีกโปรไฟล์หนึ่งที่เล่นตั้งแต่ยังไม่ได้ทำช่องนะ อันนั้นแต่นั้นเลเวล105คือพอมาทำช่องแล้วก็สร้างโปรไฟล์เล่นใหม่ มันก็เลย <laughs> ไม่ได้ไปเล่นโปรไฟล์นั้นเลย โปรไฟล์นี้เลเวล75ครับ โปรไฟล์นี้เล่นตั้งแต่ตอนที่สมัยไลฟ์สดใน Facebook นะไลฟ์สดอย่างเดียว Facebook ใน YouTube แล้วพอมาทำคลิปก็สร้างโปรไฟล์ใหม่อีกเล่นกับเพื่อน ทำคอนเทนต์อะไรนะ roleplay นะฮะ roleplay เหลืออีก42 กิโลครับถึงแล้ว เดี๋ยวใกล้ๆจะมีด่านเก็บตังค์อีกด่านหนึ่งทั้งหมด4ด่าน แต่ชอบ GPS รุ่นนี้นะ จอกว้างกว้าง เนี่ยอีกด่านหนึ่ง ด่านนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าเมืองแล้ว ตำรวจเยอะจริงๆนะฮะ ตั้งแต่ออกหน้างานนี่เจอ ไม่ต่ำกว่า4คันแล้ว อยู่เลนนี้แหละ เลนนู้นรถพ่วงเพียบ โอ้นี่79ยูโรเลยเหรอ ทำไมแพงจัง โอ้ ต้องให้เขาไปก่อนนะไม่เขาไม่เบาให้เรานะเดี๋ยวนี้ AI ขับโหดนะ ไม่เบานะ <laughs> แล้วก็นำหน้าเราอยู่นิดนึง ไม่เบรกเลยฮะเข้าเลย บางทีมาเสมอเสมอกันยังไม่เบรกเลยฮะ <coughs> ตรงนี้มีทำทางเฉย เอ๊ะคราวที่แล้วเรามาเหมือนไม่มีนะ รวบเลนหรือเปล่าเหมือนจะรวบเลนนะ โอเค เห็นไหมฮะ <laughs> ขับโหดจัด น่าจะใกล้เคียงกันนะถ้าดูจาก ค่าเฉลี่ยของ ไอ้ ที่หน้าจอแดชบอร์ดแล้วนะ แต่ไม่แน่ฮะเดี๋ยวต้องไป ดูสรุปตัวเลขตอนส่งงานอีกที จอดไหมฮะ ต้องค่อยๆแย่ไปนะ ไม่งั้นเขาไม่จอดเนี่ย อย่างนี้จอดแน่นอนนะ อย่างนี้จอดนะ โอ้โห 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 โอ้ย จอดงี้พี่ไปเหอะ เออ ไปเหอะ แหม ผมไม่ออกอ่ะ จอดงี้ คราวที่แล้วเราก็ ซ้ายไปลักไก่เลี้ยวขวานะฮะ แต่ดูรอบนี้ว่าถ้าเยอะก็ต้องทำแบบนั้นอีกนะ น่าจะเยอะฮะ ออกซ้ายเลย ดูดิ หางแถวมาอยู่นี่เลยฮะ เดี๋ยวเราไปขอเขาเลี้ยวแทน ดูว่าคันไหนเลี้ยวบ้าง คันนี้เลี้ยวอ่ะ <laughs> นิสัยไม่ดีนะผมเนี่ย <laughs> EP ที่แล้วเรามาส่งที่นี่ครับ EP นี้ส่งข้างใน ส่งที่ EFCP หรือเปล่าฮะ ใช่ โอ้ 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 ตรงไปฮะ ตรงไป น่าจะเข้าทางนี้ ถึงแล้วครับ ผมส่งแบบง่ายเลยนะ คุณผู้ชมเพื่อความยุติธรรมนะ ของแต่ละคลิปนะ แต่ละคันนะ คัน EP แรกผมก็กดส่งเลยฮะ โอเค นี่ครับ ส่งแบบง่ายเลย แล้วเรามาสรุปตัวเลขกัน เราใช้ไปทั้งหมด 88.6 ลิตร ตรงกับหน้าจออยู่นะ เมื่อกี้ผมดูก็อยู่ประมาณ 88 นะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง 230 236 กิโลนะฮะ โอ้ อันนี้ไกลกว่า 2 กิโล คราวที่แล้ว 234 นะฮะ หารด้วย 86 จุด เอ้ย 88.6 กิโล เอ้ย ลิตร โอ้ 2.66 ก็ดีกว่า นี่ขนาด แบกหนักกว่า 24 ตันนะ แต่ชดเชยด้วยแรงม้าน้อยกว่า แต่มันไม่น่า มันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ ก็ประหยัดกว่านะฮะประหยัดกว่าจุดแค่จุดหนึ่งนะฮะเพราะว่าDAF XG นะฮะ พัดตัวนั้นได้ 2.51 อันนี้ 2.66 ประหยัดน้ำมันกว่า ได้กิโลมากกว่านะ 2.66 กิโลเมตรต่อลิตรนะก็กิโลมากกว่าก็คือใช้น้ำมันน้อยกว่านะครับต่อลิตรนะ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยว ยังไง ผมจะลงไว้ให้ใน description นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไปติดตามได้นะฮะว่าแต่ละรุ่นนะฮะทั้งรุ่น XG Plus แล้วก็รุ่นนี้นะฮะ การความประหยัดน้ำมันของมันเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะว่า ใช้ 88 หน้าเนี่ย อันนี้มันขึ้น 88 เท่ากันนะแต่อันนั้นไม่มีจุดทศนิยมฮะแล้วก็ ค่า average fuel consumption ก็ค่อนข้างตรงกันนะเนี่ยตอนจอดก็ 2.6 นะฮะ อันนั้นก็ 2.66 236 กิโลตรงอยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ นี้ก็ฝาก คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าอยากให้ลองรุ่นไหนให้ดูผมก็จัดให้นะไม่มีปัญหานะฮะรุ่นไหนเครื่องตัวไหนก็จัดให้ได้นะฮะถ้ามีนะฮะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้มะม่วงด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงให้ดูทุกวันนะ9โมงฮะเจอกันได้ทุกวัน มีเมื่อวันซืนที่ผมไม่สบายผมเลยงดไป1วันนะครับโอเคครับไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มาไปที่หลังลาไปก่อนสวัสดีครับ